สวัสดีครับ ในคลิปนี้มาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบอนุมัติแผนการสอนในโรงเรียนนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบตัวโค้ดนะครับ เรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมหรือว่าจะจ้างเขียนโปรแกรมก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบอ่าอนุมัติแผนการสอนนะครับ โดยมีลำดับขั้นตอนการอนุมัตินะครับ ก็คือครูอัปโหลดไฟล์ครับให้หัวหน้าอ่าของสาขาหรือหัวหน้าแผนกนะครับเป็นคนอนุมัติ พอหัวหน้าอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปหาผอรองผอนะครับ พอรองผออนุมัติแล้วเนี่ยก็จะไปถึงผอครับคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็หัวหน้าเนี่ยสามารถอัปโหลดได้ด้วยนะครับ เพราะว่าหัวหน้าแผนกหรือหัวหน้าสาขาเนี่ยก็เป็นครูเหมือนกันนะครับ หัวหน้าก็อัพแล้วก็ส่งให้ให้รองผออนุมัติ แล้วก็ส่งไปให้ผออนุมัติ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการทำงานกันเลยดีกว่านะครับ ก็ล็อกอินแอดมินเข้ามานะครับกดล็อกอินเข้ามา อืมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของแอดมินนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้าแรกนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มสาระนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีกลุ่มสาระขึ้นมาสมมติว่าเราเพิ่มกลุ่มสาระใหม่นะครับ ก็กดเพิ่มกลุ่มสาระใหม่ อาจจะเป็นสาระเรียนรู้นะครับ เทคโนโลยี เห็นไหมครับ ตรงในกลุ่มสาระเนี่ยก็จะมีขึ้นมาครับว่ามีคนที่อยู่ในกลุ่มสาระเนี่ยกี่คน แล้วก็มีแผนกี่แผนนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นจัดการผู้ใช้งาน แล้วก็จะมีรายงานนะครับ มีรายงานก็สามารถ Export ออกมาเป็น Excel ได้ แล้วก็จัดการสถานะนะ กรองตามสถานะ กรองตามกลุ่มสาระได้ เรากรองวันเดือนปีได้นะครับ คราวนี้เรามาทำงานกันต่อนะครับ มาที่จัดการผู้ใช้งาน เดี๋ยวเราจะเพิ่มผู้ใช้งานลงไปนะครับ ก็จะมีตำแหน่งครับ มีครู พอเลือกครูแล้วเนี่ย ก็จะมีเลือกกลุ่มสาระว่าครูคนนี้กลุ่มสาระอะไร หัวหน้าแผนกเอ่อหัวหน้าแผนกกลุ่มสาระด้วยนะครับ ส่วนถ้าจะเป็นรองผอ แล้วก็ผอเนี่ยก็จะไม่มีกลุ่มสาระแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยเพิ่มครูก่อน นี้ผมเพิ่มครูเข้าไปครับ นายตื่นไวสอนรู้เรื่อง ตำแหน่งครูอยู่สาระเทคโนโลยีนะครับ กดบันทึกเข้าไป สมมติว่าผมเพิ่มอีกนะครับ ก็อันนี้เพิ่มหัวหน้านะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ อยู่สาระเทคโนโลยีนะครับ โอเค ผมก็เรียบร้อยแล้ว กดบันทึก ต่อมาผมก็จะมาเพิ่มตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มาแล้ว รองผู้อำนวยการก็กดบันทึกเข้าไป ต่อมานะครับ ผมเพิ่มผผอนะครับ ก็เป็น Director ครับ ชื่อนายผอนะจ๊ะครับ ก็กดบันทึกอ่าคราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนี่ยครูก็จะอัปโหลดแผนการสอนนะครับ ส่งมาที่ให้หัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ ก็อยู่กลุ่มสาระไหนก็จะส่งให้หัวหน้ากลุ่มสาระนั้นนะครับ ก็คือจะแยกออกจากกัน คราวนี้เดี๋ยวเราออกจากระบบก่อน ก็เข้า user ของครูนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบอ่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแดชบอร์ด เห็นไหมครับว่าจะมีหน้าหลักก็คือแดชบอร์ดของตัวเองนะครับ แล้วก็อัปโหลดแผนการสอนนะครับ แล้วก็แผนการสอนของฉันนะครับ ก็คือแผนการสอนของตัวเองของใครของมันที่อัปโหลดเข้าไปนะครับ คราวนี้ไปที่อัปโหลดแผนการสอนครับอ่ะสมมติว่าเราอัปโหลดเข้าไปนะครับอ่าสมมติว่าอัปโหลดไฟล์ไปแล้วครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แหละนะครับ มันอ่านง่าย ก็กดอัปโหลดไปครับ เห็นไหมครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วขึ้นมาแล้วครับว่า แผนการสอนของฉันนะครับ ก็คือรออนุมัติ ไปที่แผนการสอนของฉันตรงนี้ครับ ก็จะขึ้นมาครับว่าทั้งหมดหนึ่งรายการรออนุมัติหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะมีแดชบอร์ด ตรงนี้เรากดวิวดูได้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีประวัติการอนุมัติเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถดูได้ครับ เป็น พี ดี เอฟ ก็วิวดูได้เลยครับ กดอ่านได้เลย คราวนี้เราก็ออกจากระบบไปที่หัวหน้ากลุ่มสาระมา user ของหัวหน้ากลุ่มสาระ คราวนี้หัวหน้ากลุ่มสาระเนี่ยก็จะเจอรายการมารออนุมัติ เห็นไหมครับ รออนุมัติ ไปที่อนุมัติแผนการสอน เห็นไหมก็จะมีรายการที่หัวหน้ากลุ่มสาระต้องรออนุมัตินะครับ เห็นไหมครับว่าหัวหน้ากลุ่มสาระเนี่ยสามารถอัปโหลดแผนการสอนของตัวเองได้เหมือนกัน เพราะว่าหัวหน้ากลุ่มสาระเนี่ยก็จะเป็นครูคนหนึ่งเหมือนกันครับ ก็จะมีเมนูเหมือนกันเลยตรงนี้ กดอนุมัตินะครับ คราวนี้ก็มากดวิวดูก่อนนะตรงนี้ครับวิวดู เห็นไหมว่ามาวิวดูได้ หรือว่าจะดาวน์โหลดไฟล์เลยก็ได้ เห็นไหมก็ดาวน์โหลดไฟล์ สมมติว่าดูตรงนี้ไม่ชัดเจนนะครับ พอดูเสร็จแล้วเนี่ย อ๋อ อนุมัติ อ่า ก็กดติ๊กถูก อ่า ก็บอกเลยว่าหัวหน้าอนุมัติ หัวหน้าโอเคครับ ก็กดอนุมัติ ก็จะไม่มีแผนการสอนที่อนุมัติแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ย เราก็ไปที่รองผออ่า ก็มาที่ user รองผอนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับว่ารองผอก็จะเจอแดชบอร์ดเป็นของตัวเองเหมือนกัน เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีรายการที่รออนุมัติ เขาก็จะเขียนว่าหัวหน้ากลุ่มสาระอนุมัติแล้ว เห็นไหมครับว่าขั้นตอนมันมาจากอ่าไหลมานะครับ ก็มาที่อนุมัติแผนการสอนอ่าคราวนี้เราก็ไปวิวดูครับ กดวิวดูหรือว่าดาวน์โหลดเอกสารได้วิวดู จะเห็นว่ามีประวัติการอนุมัติมา เห็นไหมครับว่าอนุมัติแล้ว ใครอนุมัติครับ หัวหน้ากลุ่มสาระอนุมัติ หมายเหตุมีไหมครับ มีหมายเหตุหัวหน้าโอเค เห็นไหมครับ คราวนี้เรากลับไป สมมติว่าอนุมัตินะครับ อนุมัติ ก็บอกว่าลอง ลองอนุมัติ เห็นไหมครับก็จะไม่มีแผนการสอนที่อนุมัติแล้ว เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับ หน้าแรกก็จะขึ้นว่ารองผอเนี่ยอนุมัติแล้วนะต่อไปก็ไปที่ผอครับผอก็เข้าสู่ระบบมา เห็นไหมครับว่ารองผู้อำนวยการอนุมัติแล้วนะครับ ต่อมาก็มาอนุมัติแผนการสอน ก็กดวิวดูครับ ก็จะเห็นนะเห็นไหมครับ ก็จะมีประวัติการอนุมัติไหลไหลมานะครับ ก็ไปที่อนุมัติ ก็บอกว่าผออนุมัติ ก็จะจบจบกระบวนการนะครับ คราวนี้ไปที่ user ของครูครับมา user ของครูนะครับ ก็จะเห็นว่าแผนการสอนของฉันเนี่ย มีอะไรครับผออนุมัติเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะจบกระบวนการ สามารถดูดูโฟลได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าแผนการสอนนั้นนะไม่อนุมัตินะครับ จะมีตักจะมีปุ่มลบได้นะครับ ก็คือเป็นถังขยะลบอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับสมมติว่าอัปโหลดไปอีกแผนหนึ่งสมมติว่าผมอัปโหลดอีกแผนหนึ่งนะครับ กดอัปโหลดไป แล้วก็ให้หัวหน้าอนุมัติ แต่คราวนี้หัวหน้าไม่อนุมัติอ่าผมออกจากระบบอ่าให้หัวหน้าอนุมัตินะครับ คราวนี้หัวหน้าไม่อนุมัติอ่าสมมติว่าหัวหน้าไม่อนุมัติอ่าไม่โอเค กดปฏิเสธไปนะครับ คราวนี้กลับไปที่ user ครูคราวนี้ user ของครูเนี่ย เห็นไหมครับว่าจะขึ้นสถานะว่าแผนการสอนเนี่ยไม่อนุมัติ แล้วไปที่แผนการสอนของฉันเนี่ยก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ เพราะว่ามันไม่อนุมัติ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ ก็เลยทำปุ่มถังขยะให้ลบได้นะครับ ก็กดลบได้เลย ก็จะหายไป โอเคครับ ตอนนี้ก็จบเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ เป็นระบบอนุมัติแผนการสอนตามสายงานนะครับ ลากยาวไปหารองผอแล้วก็ไปถึงผอนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับ ตัวโค้ดเดี๋ยวจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ หรือจะจะจ้างเขียนโปรแกรมก็มาพูดคุยกันได้ครับที่ Line แอดใต้ล่างคลิปครับ